เลยดิฉันพาไปดูลิเกดีกว่าคุณสุวิทย์
อา อ้าวลิเกลิเกที่ไหนอะ
แถวบ้านดิฉันเองค่ะเส้นทางนกหนูงูเห่านะคะที่กำแพงเพชร
อ๋อ เออครับ
ตรงนั้นเนี่ยเขามีลิเกอยู่บ้านดิฉันนครสวรรค์ก็มีซอยลิเกค่ะลิเกเยอะแต่ก็บ่นกันอุบเลยช่วงนี้ไม่มีงาน
เออ อา อ้อ ว่า อ้าวเหรอแล้วทำไงลิเกไปทำอะไรอะไม่มีงานอะ
ก็ต้องดูแลกันหลายชีวิตค่ะมีทักษะชีวิตอะไรเอาออกมาใช้ก่อนเจ้าภาพจ้างไปร้องลิเกเราก็ขายกับข้าวได้ด้วยค่ะ
อืม อ๋ออ้าวเหรอครับ
จะได้เลี้ยงคนในคณะได้คุณสุวิทย์ไปดูค่ะ
โอ้ โอ้ๆๆๆ
ครูลิเกเขาเก่งหลายอย่างเอาเป็นว่าร้องลิเกก่อนเล่นลิเกไหว้ครูเสร็จนะคะจากศาลตรงนี้แต่งตัวทรงเครื่องเต็มยศเลยค่ะสำหรับครูเพนะคะ
โอ้ ครับ อื ม เออครับ
ครูเพหรือว่าพี่สะเทือนนาคเมือนค่ะอายุ60แล้วเก่งเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะไปหมดเวลาร้องลิเกรำลิเกเนี่ยจัดเต็มนะคะเพราะว่าเป็นลิเกจริงๆจากสายเลือดเลยเห็นไหมหน้าผมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเนี่ยสวยงามมีวิธีการแสดงลิเกแบบดั้งเดิมค่ะอนุรักษ์ไว้
อืม อ๋อครับ เออ อืม
เรียบร้อยค่ะโอ้โหแต่งตัวเป็นเจ้าเมืองมีเครื่องเพชรเต็มไปหมดเลยคล้ายกับว่าจะรวยค่ะแต่จริงๆแล้วชีวิตก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รับงานอยู่แถวคลองขลุงนะคะบ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่11คลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
อื มครับ เออ อื มครับ
อยู่ตรงขาขึ้นที่จะไปบ้านวังหินตรงนั้นน่ะ
เออ
รำลิเกร้องลิเกเสร็จแล้วโอ้ท้องก็หิวเงินก็ต้องใช้ทำยังไงดี
โอ้ โอ้ครับ
แวะเข้าไปตรงนี้ค่ะ
เออ
ตรงนี้คือร้านอาหารของคณะเขานี่ไง
อ๋อเล่นลิเกไปด้วยเปิดร้านอาหารไปด้วย
อ้าว หนักเอาเบาสู้ค่ะเรียก้ว่าครัวลิเกครูเผนี่ไง
โอ โอ้
คลองขลุงบำรุงศิลป์ค่ะ
อื
คุณสุวิทย์ว่าเข้าไปจะเจออะไร
มครับ อ้าวก็เจออาหาร โอ้เจอนางเอกลิเก
ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหดู
โอ้โฮ
ปกตินะคะเด็กเสิร์ฟก็ต้องมีแบบมีผ้ากันเปื้อนแต่งตัวธรรมดามันร้อนเท่านั้นน่ะแต่นี่ไม่ละค่ะเพชรหัวจรดเท้านะคะคนทำกับข้าว
อยากไปแล้วเนี่ย เออๆครับ โอ้โฮ อา โอ้
เด็กเสิร์ฟเนี่ยแต่งหน้าจัดเต็มหน้าแน่นตัวแน่นไปหมดเห็นไหมจะตำส้มตำจะผัดกะเพราอะไรนี่
ครับ เออ เออๆครับโอ้โฮ
รับรองน้อยกว่านี้ไม่ใช่คณะนี้ค่ะจะต้องเต็มที่แบบนี้
เออ
ถามว่าแถวนั้นเมนูเด็ดๆนะมีอะไรบ้าง
เออคืออะไรครับ
ผัดหนูนาละจ้ะโอ้โหนี่เจ้าเมืองพาราณสีวันนี้มาเพื่อผัดหนูนาโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยผัดเผ็ดเครื่องเนี่ยครบเลยกลิ่นเนี่ย
ว้าวโอ้โฮ เออ อา เออครับ
ดิฉันชอบมากเลยนะคะเมนูนี้
เออ
อ้าวต้องแซ่บถึงใจค่ะแต่ดูนะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ครบ
อา อืมเดี๋ยวเพชรหลุดลงไปในกระทะด้วยนะพี่ลิเก
โอ้โห ถุงเท้าก็ยังอยู่ล้างจานนี่ถุงเท้าเปียกเลยนะคะคุณเพนี่นะเอาไม่เป็นไรหรอกน้องก็ซึมๆกันหน่อยมันหนักด้วยนะหัวเหอ
อาจารย์ โอ้ โฮ เออครับ นี
แล้วก็แต่งหน้าขนตรงขนตาก็เยอะค่ะแต่เราทำเต็มที่แล้ว
่ อา ครับ
ชื่นชมจริงๆแม่ยก้ก็มาคนสนับสนุนก็เยอะก็บอกว่าเห็นอกเห็นใจเพราะว่าท่านน่ะลงทุนจริงๆนะ
โอ อื ม นี่แหละ อื
หน้าผมเครื่องแต่งตัวเนี่ย
ม เห็นไหม
ทรงเครื่องกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าเป็นแสนนะคะชุดลิเกไม่ใช่ถูกๆนะคะร้อนไม่บ่นหนักไม่บ่น
อืมครับ เออครับ
จะผัดกะเพราจะผัดพริกอะไรจะมันแสบหูแสบตาตำพริกกงพริกแกงไม่บ่นค่ะขอให้มีรายได้เข้าคณะครูเพจก็บอกตรงๆว่าเลี้ยงลูกหลานหลายคน
อื มครับ เออ อ๋อ
มันก็หลายปากหลายท้องช่วยกันแต่ว่าแม่ยกมาทั้งทีมันก็น้อยกว่านี้ไม่ได้ผัดปลาไหลก็ต้องมานะคะเป็นอาหารป่าอาหารชาวบ้านนะคะถึงจะแต่งตัวดูเป็นมหาเศรษฐีแต่เราก็จัดเต็มใครสั่งกินที่ร้านกินค่ะใครสั่งใส่กล่องกลับบ้านเดี๋ยวให้องค์หญิงไปส่งที่บ้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกับ้ข้าวอะไรก็ตามเนี่ยค่ะทำกันถึงขนาดนี้แล้วไม่สนับสนุนกันไม่ได้ค่ะ
ครับดีมากครับเนี่ยนะ อื ม อืมครับ เออ อา ครับ เออโอ เออครับ
บอกกงๆว่าบางคนเนี่ยถึงจะเพชรประมาณ 2-3 โลนะคะที่แต่งตัวมาเนี่ยแต่ฐานะยากจนก็เพราะว่า
อา อื ม
ท่านก็เอาเด็กๆมาฝึกลิเกค่ะอันนี้ต้องชื่นชมในน้ำจิตน้ำใจของท่านเอาเป็นว่า
เออครับ อา
ช่วยกันหน่อยละค่ะลิเกมืออาชีพลิเกสู้ชีวิตค่ะคุณสะเทือนนาคเมืองครูเพณตอนนี้เป็นพ่อครัวยืนเลยค่ะเป็นตัวยืนทุกคนเลยนะคะไม่ได้นั่งเลยค่ะวันๆยืนผัดกับข้าวค่ะแต่มีความสุขมาก
โอ้ครับ อื ม อืมครับ
เพราะว่าลูกๆหลานๆทุกคนอยู่ด้วยกัน
อา
แล้วก็มีรายได้เข้าตลอดไม่ได้รอเฉพาะเวลามีงานลิเกนะคะงานไม่มาเราก็ทำกับข้าวขายได้งานมา
ดีครับ อา นะ อื มครับ
เราเอากับข้าวไปขายในงานได้ด้วย
โอ
<laughs> เป็นข้าวกล่อง้ค่ะเอาละขอสนับสนุนและชื่นชมคนสู้ชีวิตค่ะเมนู
อา
30-50 บาทเท่านั้น Facebook เข้าไปเลยค่ะสะเทือนนาคเมืองครูเพคณะลิเกสู้ชีวิต
อื มครับ โอ
งานหด้แต่ขายกับข้าวได้อยู่ค่ะ
ครับ โอ้ดีมากเลยนะครับให้กำลังใจ
ชื่นชมจริง
ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาแม้กระทั่งคนจะว่าจ้างไม่มาหาเงินเองดีกว่านี่นะ
เอาข้าวไปส่งแทนค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับทั้งคณะเลยนี่นะอ้าว
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง